สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่งานกาชาดของจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสินค้าเกษตรที่ มีในอำเภอต่างๆของในจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ
มาชมอำเภอแรกกันเลยนะครับอำเภอตร่อนนะครับผมเป็นของหมู่บ้านข่อยสูงนะครับ เราไปดูบรรยากาศโดยรอบงานกันนะครับผม เรามาข้างในเราก็จะพบกับเรือหงส์นะครับ เรามาชมบรรยากาศโดยรอบงานกันนะครับ แล้วก็จะมีอาหารพื้นบ้านของอำเภอตรอนนะครับ ส่วนอีกทางหนึ่งก็จะเป็นเวทีโชว์ผลิตภัณฑ์สินค้าของอำเภอตรอนนะครับ แล้วก็มาชมผลิตภัณฑ์ของอำเภอตรอนกันได้เลยครับเป็นสินค้าโอท็อปของอำเภอตรอนนะครับ นี่นะครับก็มีทฤษฎีของหมู่บ้านอันนี้ไปดูสินค้าตัวแรกกันเลยนะครับตัวแรกของเราก็จะมีข้าวนะครับผมข้าวจากบ้านคอยสูงเป็นข้าวหอมมะลิ เป็นข้าวที่ปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ดูแลอย่างดีด้วยความรักและความเอาใจใส่ของเกษตรในชุมชนของข่อยสูงนำมาบรรจุภัณฑ์ด้วยความพิถีพิถันเอาใจใส่นะครับ เราไปชมกันครับ
ค่ะผลิตภัณฑ์ต่อมานะคะ ข้าวไรเบอรี่ เป็นข้าวที่เกิดขึ้นใหม่จากการผสมข้ามพันธุ์ระหว่างข้าวเจ้าหอมนิลและข้าวขาวดอกมะลิ มีลักษณะเป็นข้าวเจ้าสีเข้มม่วง สีเข้มม่วงที่พบในข้าวไรเบอรี่นะคะ เกิดขึ้นตามธรรมชาติ มีส่วนประกอบเป็นสารแอนโทไซยานิน หรือสารสี ที่สามารถละลายน้ำได้ดี และจัดอยู่ในกลุ่มฟลาโวนอยด์หรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ข้าวไรเบอรี่ก็ยังมีเมล็ดที่เรียวยาว ผิวมันวาว มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ แถมยังมีรสชาติหวาน กลมกล่อมชวนรับประทานอีกด้วยค่ะ สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี โดยที่มีอายุเก็บเกี่ยวประมาณ 130 วัน จากนี้นะคะ น้ำมันรำข้าวหรือรำข้าวนะคะ จากข้าวไรเบอรี่ยังมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระที่ดีอีกด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อมานะคะ น้ำมันรำข้าวไรเบอรี่ บ้านข่อยสูง วิธีในการรับประทานนะคะ 1-2 แคปซูล ประโยชน์ของมันนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยในเรื่องลดไขมันในเส้นเลือด ช่วยบำรุงผิวพรรณ ช่วยลดโรคเบาหวาน ทำให้นอนหลับสบายค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อมานะคะ จมูกไรเบอรี่ผงบด ผลิตภัณฑ์ข้าวกล้องไรเบอรี่อินทรีย์ คัดสรรจมูกข้าวส่วนที่เป็นงอน ซึ่งมีประโยชน์สูงสุดของเมล็ดข้าว มีสารต้านอนุมูลอิสระ อุดมไปด้วยวิตามิน A B และ E เบต้าแคโรทีน ช่วยลดคอเลสเตอรอล ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน บำรุงสายตา ผิวพรรณ และประสาทและสมองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีสินค้าอื่นๆอีกมากมายทางการเกษตรที่นำมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชน ได้มีรายได้เพิ่มขึ้น ก็อย่างเช่น กล้วยทอด มันทอด ฟักทองทอด เป็นต้นค่ะ
และในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นยาหม่องที่ชาวบ้านในอำเภอตรอนนะคะ เป็นคนผลิตขึ้นมาค่ะ สินค้าจะมีทั้งแบบกระบูนและแบบน้ำนะคะ ในภาพรวมของสรรพคุณยาหม่องที่ชาวบ้านผลิตขึ้นมานะคะ ก็จะมีช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย แก้เคล็ดขัดยอกหรือฟกช้ำ สามารถใช้ดมและใช้ทาในหลอดเดียวกันได้เลยค่ะ ชื่อแบรนด์ของเขานะคะ ก็จะมีชื่อว่าสมุนไพรสวนฤาษีหากท่านใดนะคะ ที่มีความสนใจที่จะสั่งซื้อสินค้า ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่สวนสมุนไพรฤาษีหรือสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0836208770 ได้เลยค่ะ และในส่วนถัดมานะคะ ก็จะเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านในอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ สินค้าโอท็อปของอำเภอท่าปลา มีวัตถุประสงค์ทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่ 1 สร้างงานและเพิ่มรายได้ให้แก่ชุมชน ข้อที่ 2 เสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชน ให้สามารถคิดเองทำเองในการพัฒนาท้องถิ่นได้ค่ะ ข้อที่ 3 ส่งเสริมการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ข้อที่ 4 ส่งเสริมการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ข้อที่ 5 ส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของชุมชน ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยสอดคล้องกับวิถีชีวิต และวัฒนธรรมในท้องถิ่นค่ะ สินค้าพื้นเมืองหลักๆของอำเภอท่าปลานะคะ ก็จะมีปลาซิวแก้วตากแห้ง และมะม่วงหิมพานต์ค่ะ
ผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปของอำเภอท่าปลา เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เนื่องด้วยอำเภอท่าปลา มีลักษณะเป็นภูเขาหิน ทำให้ผลผลิตมะม่วงหิมพานต์ที่ได้มีเมล็ดเล็ก เนื้อแน่น และมีรสหวาน รสชาติแตกต่างจากที่อื่น จึงเป็นจุดเด่นของเม็ดมะม่วงหิมพานต์ท่าปลา วิสาหกิจชุมชนของอำเภอท่าปลา จึงได้นำเม็ดมะม่วงหิมพานต์มาแปรรูป เพื่อให้เกิดความหลากหลายรสชาติ เช่น รสอบน้ำเกลือ รสต้มยำ รสปาปริก้า รสเกสรผึ้ง รสงาขี้ม่อน และรสบาร์บีคิว สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ทางเพจเม็ดมะม่วงหิมพานต์ท่าปา และตามงานของจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
ต่อไปจะพาไปชมของดีของอำเภอบ้านโคกกันค่ะ เจดีย์บุญกองข้าวใหญ่ เป็นการอนุรักษ์ประเพณีเก่าแก่ของบรรพบุรุษ โดยชาวบ้านจะนำข้าวสารมากองรวมกัน แล้วก่อเป็นรูปเจดีย์ เรียกว่าบุญกองข้าวใหญ่ มีพิธีบายศรีสู่ขวัญ ทำบุญข้าวเปลือก เพื่อรำลึกถึงพระคุณของข้าว เป็นการขอขมาพระแม่โพสพ เมื่อเสร็จพิธีแล้วจะนำข้าวไปขาย เพื่อนำเงินไปบริจาคให้แก่ทางวัดทั้งหมดค่ะ โคกหนองนา การจัดการพื้นที่ซึ่งเหมาะกับพื้นที่การเกษตร เป็นการผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่เข้ากับภูมิปัญญาพื้นบ้านที่อยู่อย่างสอดคล้องกับธรรมชาติในพื้นที่นั้นๆ อีกทั้งการทำโคกหนองนายังช่วยให้เราประหยัดมากยิ่งขึ้นค่ะ ผลิตภัณฑ์ของอำเภอบ้านโคกที่มีชื่อเสียง เช่น เกลือสินเธาว์บ้านบ่อเบี้ย กล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์ มะขามหวานบ้านโคก มะขามหวานพันธุ์สีชมพู และผลิตภัณฑ์ที่ทำจากไม้ เช่น กระบวยตักน้ำ แก้ว ครก สาก หม้อ อีกทั้งยังมีหมอนอิง รวมถึงผ้าไหมมัดหมี่บ้านโคกอีกด้วยค่ะ ผ้าไหมมัดหมี่บ้านโคก การทอผ้าในตำบลนาขุมนั้น เป็นภูมิปัญญาชุมชนที่เกิดขึ้นมาช้านาน เนื่องจากวิถีชีวิตผู้คนตำบลนาขุมในสมัยก่อน จะทอผ้าไว้สวมใส่กันเองทุกครัวเรือน โดยเฉพาะการทอผ้ามัดหมี่ ซึ่งมีขั้นตอนที่ค่อนข้างซับซ้อน อีกทั้งยังต้องอาศัยจินตนาการ ความเชี่ยวชาญในการออกแบบลวดลาย โดยเริ่มจากการออกแบบลวดลายสีสันของผ้าตั้งแต่ก่อนการทอ โดยการนำเชือกหรือด้ายมามัดเส้นด้ายหรือเส้นไหมตามลวดลายที่ออกแบบไว้ จากนั้นจะนำเส้นด้ายไปย้อมด้วยสีจากธรรมชาติ แล้วนำไปตากให้แห้งสนิท แล้วจึงนำไปทอด้วยกี่ทอผ้า เทคนิคการจักสานเส้นด้ายแบบธรรมดา ลวดลายบนผ้าจะเกิดขึ้นตามรอยที่มัดย้อม จึงเรียกว่าผ้ามัดหมี่หรือผ้าหมี่นั่นเองค่ะ
นอกจาก 3 อำเภอที่กล่าวไปข้างต้นแล้ว ยังมีอำเภออีกหลากหลายอำเภอที่นำผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปของอำเภอตัวเองที่มีความโดดเด่น มาจัดแสดงในงานเพื่อแสดงถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ วัฒนธรรมของแต่ละอำเภอ ซึ่งมีความสวยงามหลากหลายแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ สามารถเข้ามาเลือกชมเลือกซื้อสินค้าโอท็อปของจังหวัดอุตรดิตถ์ของแต่ละอำเภอได้ ตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 16 มกราคม 2567